น่ารักอ่ะทุกคนบุ๋มชอบในความที่ ไทยแลนด์จุกรูอยากกินป๊อปคอร์นประกาศเลยจ้า ประกาศให้คนที่ขายป๊อปคอร์น เอามาขายให้น้อง ว่าแต่แบบนี้เขามีเข้าไปขายป๊อปคอร์นได้เหรอ หรือเป็นของในร้านหรือยังไง อันนี้ไม่รู้เนาะ คือถ้าตามผับอะไรแบบนี้มันมีแต่ของในร้านไง นอกจาก หรือว่าในร้านเขาทำมาขาย น้องก็ประกาศเลยค่ะ เอ็นดูเงินนางไม่พอ นางก็ ขอกับ คนโก้ รีบไปหยิบมาให้เลยจ้า เอ็นดูมีขอเงินกันด้วยนะ ขอเงินซื้อป๊อปคอร์น ให้ตั้ง100แน่ น่ารักสนุกมากทุกคนสนุกมากดูไปยิ้มไปอ่ะมันคือความสุขจริงๆไม่ต้องอะไรมากมายเลยสำหรับคู่แบบบุ๋มนะสำหรับตัวบุ๋มนะแค่เขายืนคู่กันเดินไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูไปก็ยิ้มไปไม่ได้ทำอะไรเลยนะงงกับตัวเองเหมือนกันอย่างที่บอกหรือว่าเป็นบ้า เนี่ยเดินสวนกันยังยิ้มเลยเอาสิถ้าจะจริงนะถ้าจะเป็นบ้าจริงๆน่ารักนะทุกคนชอบ feel แบบเงินอ่ะ
อะไรไม่โกรธกลัวใจของพี่หล่นหาจะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของกระนั้นละขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ช่วงสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเอาใจคุณผู้หญิงสักหน่อยจ้ะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไม่ได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งดังไฟเบื่อเคี้ยวเกี้ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันที่ทำให้คนทำหา ไปได้ดีๆนะไปดูสาวชาวนาคนซื้อชื่อรวงอาจได้เจอคนเล็บแดงๆปากแดงแก้มแดงๆอยู่ในเมืองหลวงที่ให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื้อชื่อรวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดำตัวเดียวที่ทำให้คนเปลี่ยนคน ทำให้เรามองคนนี่คือใจคน รูปร่าง ได้เจอคนเล็บแดงๆปากแดงแก้มแดงๆอยู่ในเมืองหลวงจึงให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื้อชื่อรวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน มันนึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดำตัวเดียวจะทำให้คนเปลี่ยนคน ทำให้เรามองคนนี่หรือใจคน ลืมลาง ว่าอาย
ประกาศประกาศแม่ค้าป๊อปคอร์นหน้าเวทีมาที่ หน้าเวทีด่วนครับแม่ค้าป๊อปคอร์นที่เดินอยู่ข้างหน้าเวทีเมื่อกี้จ้ะ
อยากกินเหรอ เดี๋ยวจะพาทุกคนว่ายข้ามคลองมาด้วยกันจ้ะ เอ้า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  บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมาสิกับของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไก่โคเลยก็ไปฟันพี่จะว่ายน้ำไปพ่อหัวจะทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจเอ้า เอาเลยเต็มที่ พี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองนี่ว่าความไกลเรื่องมันปากกุราพี่กุราพี่ไว้ข้ามมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้สุขใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ สนองเมตตาไว้น้ำมาหาพี่สักที มาสิข้ามคลองรักกันรักกัน เอ้าเฮ้ย บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิหาของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนใจผมพี่ก็ไปฟันพี่จะว่ายน้ำไปพ่อหัวใจเราต้องเตือนทุกวันขอให้รักมัน รักกันด้วยใจ นานๆเลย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  เอ้าเอ้าโดนๆเลยโดนๆเลยโดนๆเลย ทนปีทนปีทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่ว่าก่อนไทยรักกันปากกุราพี่ไว้ข้ามมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้สุขใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม้สนองแม่ตาไว้น้ำมาหาพี่สักทีถึงมาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
สวัสดีแม่ห้างหน้าเวทีทั้งหลายเด้อ เดี๋ยวงานเพลงส่งท้ายจากพวกเรานุกปายและพี่ๆวงออเดอร์ลาจ้า
ปลื้มใจจังมาเจอไปห่างมาจ้าอิงจาจ้าจ้าอิงจามาจ้าอิงจามาจ้าอิงจาจ้าจ้าอิงจามาจ้าอิงจามาจ้าอิงจามาแล้วลูกจ๋าชุดหัวที่หนูอยากได้ชุดหัวที่หนูอยากใส่ชุดหัวเขาไปซื้อนี่นะ อาจจะขัดใจคนที่เต้นหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีสไตล์ครับ
จังหวะโยกเบาๆช้าๆจ้ะ
หลอน เอาสไตล์นี่นะ
หลัน
คิดซะว่าทุกคนอยู่ในผับที่มีแสงสีเสียง สุดท้ายนี้มาในเต็มที่ครับ ขอบคุณจากใจจริงที่มาดูพวกเรานะครับวันนี้ อาจจะเรียวเรตี้สักหน่อย คิดว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆ อ้าวมึงขายที่นี่ ใช้เงินที่ขายได้ เอา
ขายได้ 120 ซื้อไป 400 ครับ
ไอ้บักแดงว่าไหนไหนวะ อลอนนันนาอายุอาวัยบอกเกินสาวสองหน้าตาท่าทางอ่อนเอแต่มีเสน่ห์เป็นของน้องยังเป็นของให้น้องมาได้ไงกันเอ้า
ถูกบอกคนเดิมก็ปล่อยให้น้องไปไหนกัน
แต่นั้นครับยิ่งใจบอกใจรู้บอกอันปืนไปคนไล่หลักลานนาไปนามาแล้วพวกมันลายดีแม่ห้างหางเพลงเทคมาสาวๆที่เป็นหมอเอ้า
แต่ห้างฉันเจ้าเทคมาสาวๆนักเรียนมอ
ไอ้ขึ้นต่อจอจาตามไม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนกันตามคำมาดันเปิดแล้วนั่นเอ่ยเคยแมวเคยบอกก็พอว่าบอกเป็นปัญหาหากอายห่างไว้ก็บอกฟังแต่น้องเอ่ยไอ้ความเสยแม่ห่างใจ
ว่าวสวยๆเป็นสองประตูกับกูเลยเนาะได้ยินเป็นแม่ห้างว่าในทางเป็นแจ้งแต่เนาะประสบการณ์ก็ต้องมาก่อนตัวพี่นี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมที่แสนนิยม
อยากลองเป็นผู้สร้างสม
แม่ห้างกูต้องตามตรงแต่ร้านในราคาและมีหลักที่มันมาเป็นปัญหา ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
สาวบางโพนี่โก้จริงๆ สาวบางโพนี่โก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินมองได้ถ้าให้ดูนั้นสวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเป็นเพียงสาวบางโพ ทั้งสะโพกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวกทม
อาจารย์
คิ้วโค้งหน้าคมผมยาวโอ้โหต้องตาสาวบางโพเลยนี่โก้จริงๆ ยิ้มเกินจะเด็กเกินมาได้ทำให้ดูหนังเสื้อไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเป็นแต่สาวบางโพ ทั้งสะโพกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวกทม
อาจารย์